น้องเกรทมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกรทนะคะ จะมาร้อยลูกปัดนั่นเอง ซึ่งนะคะทุกคนวันนี้น้องเกรทนะคะ จะมาบอกว่าน้องเกรทนะคะ เอาสีอะไรมาบ้างทุกคน นี่กัน นี่ทุกคนมีประมาณตรงนี้มีกลุ่มเนี่ยโอ๊ะปนกัน นี่ทุกคนคือแจ๊สเบิ่ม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  อาจจะบอกนะคะว่าตรงช่องเหยียบนั้นค่ะมีกี่สีมา สีที่หนึ่งสีม่วงสองเหลืองสามมิ้นท์สี่ชมพู ห้า orange อ่อนค่ะ ที่ทุกคนก็จะมีทั้งหมด สีแรกที่ทุกคนใช้อยู่ สีที่หนึ่งไป สีที่สองไป สีที่สามไป สีที่สี่ไปค่ะทุกคน สีที่ห้าไป ทั้งหมดห้าสีนะคะในกองนี้แต่ทุกคนดูนะคะ โอ้ my god ทุกคนรู้ไหมคะว่าแต่ละซองมันซื้อกี่บาท30ค่ะไม่แพงเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็คือสีดำ มันคือสีดำ เหมือนสีม่วงมากเลยไม่ใช่ อันนี้ค่ะคือสีส้ม สีเขียว และมี หนึ่งอย่างนะคะที่ต่างพวกจะเป็นสีเหมือนกันนะทุกคน ก็คือ ตำตะลับตะลับตับตับ ตะลับ ตะลับ ตะลับตับตับ ตะลับ ตะลับ ตะลับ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 หัวใจนะคะทุกคนทรงหัวใจเลยตัวเรา มีการหมุนเกิดขึ้นทุกคน เอาละค่ะก็จะเอาไปที่เดิม แล้วคนจะบอกนะคะว่าสำหรับทุกคนนะคะที่จะทำนะคะให้เตรียมกรรไกรชอบๆไปด้วยนะคะเพื่อมาเอาเส้นเชือกอะค่ะยืดตัดออกแล้วก็การทำให้มันกลายเป็นแบบ นี่แดงนี่นั่นเองทุกคน แล้วเรานะคะก็จะมา ร้อยไปทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะร้อยไม่ยากเลยเราจับตรงกลางนะคะเราก็วางไว้ตรงไหนก็ได้เลยแต่เราจะไว้ตรงนี้นะคะเพื่อความสะดวกสบายค่ะ ทุกคนเราจะบอกคือ ร้อยค่ะต้องเรียงสีด้วยนะคะเกิด เราไม่เรียงสีก็ ไม่ค่อยสวยนะคะเดี๋ยวจะสับสีด้วยจำนะคะว่าไหนสีแรกไหนสีที่สองไหนสีที่สามไหนสีที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคนต้องจำนะคะมา ตอนเขาก็จะเริ่มใส่ที่สี ต้องคิดว่าไปต้นที่สีชมพูกันเลยค่ะมา ดูเล็กขึ้นค่ะทุกคน นี่สีชมพูนะคะต่อไปเราจะเลือกเป็นสี ม่วงอ่อนทุกคนมา ค่อยๆค่อยๆทำไมไม่เข้าเนี่ยทำไมไม่เข้าทำไมไม่เข้า โอ้เข้าแล้วทุกคน มาแล้วสีที่สามเราจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน ตอนน้องเกรซทำเรื่องนะคะทุกคนเวลาทำสร้อยคอใช่ไหมคะไม่ต้องตัดยาวใช่ไหมคะสร้อยคอก็จะ ที่อันยาวอย่างนี้ เฮ้ยที่อันยาวทำไมทุกคน เองก็ได้ดีนะคะ มา ไม่สีไม่เข้าเลยทุกคน โอ้ทุกคน น้องเกรซไปว่าที่ โอ้ใช้ได้เลยนะคะ สีสีแล้ว น้องเกรซจะบอกนะคะว่า แนะนำนะคะว่าถ้าทุกคนนะคะ อยากให้น้องเกรซทำอะไรทำตามนะคะทำเป็นสร้อยคอทำเป็นแหวนทำเป็น อะไรง่ายๆทำเป็นกำไลไอ้น้องเกรซนะคะกำลังทำกำไลนะคะทุกคน มา เราต้องใช้แบบ ความอดทน เพื่อทำให้มัน สวยงามทุกคน แต่เรานะคะจะไม่มีวันใช้สี เขียวแก่ค่ะเพราะอะไรนะคะถ้าเราใช้สีเขียวแก่มันก็จะออกมาไม่ค่อยสวยมันต้องใช้สีเข้มนะคะถ้าเราใช้สีเขียวแก่แล้วก็สีดำแล้วก็สีส้มค่ะแต่ค่ะน้องเกรซใช้แนวสีอ่อนค่ะทุกคน น้องเกรซอยากจะบอกด้วยนะคะว่าน้องเกรซนะคะจะให้ทุกคนเลือกว่าใช้สีอะไรกับสีอะไรแล้วทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วใช้เป็นกำไลหรือสร้อยคอก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ แต่น้องเกรซจะครึ่งทางค่ะ ครึ่งทางแล้วใกล้จบแล้วแต่ตอนจบนะคะแล้วก็จะ ตอนใกล้เสร็จนะคะก็จะใส่สีนี้ลงไปนะคะ เพราะเกรซก็ลืมใส่สีนี้ แล้วก็ ชมพู ทุกคนนี่ก็ได้กำไลของเรา ก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดตัดตรงนี้ต้นออกไปนะคะทุกคนมา ตัดกันเลย แล้วทุกคน ไป สวยงามเก็บรายละเอียดได้สุดยอดเป็นแหวนได้ไหมเนี่ยเอาไม่เยอะกว่าแหวนอีก เฮ้ยทุกคน เจ๊ทุกคนข้อมือเล็กนะคะทุกคนเหมาะไหมคะทุกคนสวยงามพระรามแปดพระรามกินเราดูเราค่ะทุกคน แบบนี้ดูทำไมเนี่ยเองตัดเนี่ยเองก็ตัดอีกเฮ้ยความแต่งนี่สวยมากเฮ้ยโอเคนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ